ก็ขอบอกเลยว่าเออสวัสดีนะคะทุกคนตอนนี้ มาลองมา <laughs> เอาใหม่เอาใหม่หนึ่งสองสาม สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกับซ่องของตุ๊กตาสาวน้อยน้องซานเดอร์เมื่อนี้ทุกคนน้องตุ๊กเองกับสิพาทุกคนมาเบิ่ง ห้องน้ำเนาะทุกคนมาเบิ่งกิจการห้องน้ำของอีพ่อกันทุกคนเพราะว่า อืมน้องตุ๊กคันบ่ได้มา กะถือว่าโดนเติบอะทุกคนเนาะตอนนี้กะเอารถจอดไปพุ่นซึ่งถามว่าขี้ยานบอกกะขี้ยานเข้ามาเอารถมาลักรถไปเนาะ ตอนนี้ก็เขาจะย่างไปซึ่งเขาบ่มีกระแจไข่เพราะว่ากระแจอยู่ไหนพ่อเขาก็เลยรถจอดไปพุ่นแล้วก็เลยว่าสิย่างไปเนาะอันนี้ลงทุนย่างเพื่อให้ทุกคนไปดูนะเนี่ย <laughs> เพื่อไปหาอีพ่อเลยนะเนี่ย ซึ่งเขากะ มืด อันนี้เป็นหญ้าที่เพื่อนปลูกให้ตรงงัวกินทุกคน และเราก็มาคนเดียวด้วยนะคะ ตีนน้องตุ๊กแบบเหี่ยวๆทุกคนไม่เข้าใจว่าเป็นอะไรนะ เป็นเพราะอากาศหนาว มีลมเย็นจ้วยๆตลอดเลย อืม มืดมากเลยทางนี้ แล้วก็มาคนเดียวค่ะคือจริงๆแล้วน้องน้ำพริกก็ว่าสิมาแต่ว่าน้องตุ๊กคัน อ่าบอกว่า มาคนเดียวก็ได้นะคะทุกคน น้องตุ๊กก็เลยมาคนเดียว อืม มาคนเดียวถามว่ากลัวไหมก็นิดนึงนะทุกคนน้องตุ๊กเข้าใจคือกันนะเป็นอย่างแก้มคือแดงแท้แล้วแบบเป็นสิวพอแก้มแดงนำเนาะ โอ้ อย่างที่เพิ่นกาทุกคนมาเบิ่ง นี่ นี่เป็นอย่างที่เพิ่นกาไว้ก็งามๆ ตอนนี้เราก็ใกล้สิฮอดแล้วเนาะ โอ้ทุกคนมันช่างสวยงามมากเลยนะคะ เห็นสวนยางน้องตุ๊กไหมอันนี้เป็นดินกุกกิ๊กทุกคนนี่ดินกุกกิ๊กหลายเด้ทุกคน อันนั้นเป็นสวนไผ่สัก ตัวจริงนี่จะเห็นป่าไม้ดีขนาดเลย และเรา ก็เหนื่อยมากในการเดินมา แต่ก็ไม่ได้ท้อนะ เพราะว่าไม่เคยถอย โอ้รู้สึกว่าอันนี้มันจะเป็นฝนเป็นก้อนมาด้วย นี่อันนี้ก็เป็นก้อนดำๆอยู่ อันนี้กุ๊กกิ๊กสิปลูกยางใส่เสียยางมาลงปลูกใส่เนาะ ที่กุ๊กกิ๊กไถออกนี่ ยามนี้เป็นยามที่แบบ ต้องมาการเครียดทุกคน น้องตุ๊กก็อยากมาการอยู่แต่ว่า โทรศัพท์ไปมันจับยากทุกคนมันบ่คือกล้องโกโปร บ่คือกล้องโกโปรหรือแบบกล้องทางตุกกระสั่นนะทุกคนถ้า ไปในช่วงกลางคืนนี้ ขอบอกเลยว่า มัวค่ะ ตอนนี้เราก็เดินมา ใกล้จะถึง สวนยางเขาแล้วทุกคนนี่มันจะ ใบไม้โป่งขึ้นเขียวงามมาเนาะ แม่น้องกุ๊กกิ๊กก็มาเปิดยางแล้วเนาะสิขี้ยางละ เพราะว่ายางกุ๊กกิ๊กหันล่นก้อนหมู่แล้วก็ป่งก้อนหมู่นะทุกคน ฝนตกดินมาสิแบบ หลมๆ โห มาสาดมากเลยนะคะเนี่ย งามมาก คนเนี่ยงามมาก ป้อบนท้องฟ้า ตะเวนกำลังจะตกดินน้องตุ๊กกะมาเบิ่งพอละกะฟ้าเมื่อเหือนนี่เพราะว่ายังพาได้เฮ็ดเวียงเหือน โฮ ฮิว ฮิวฮูฮู กระฮูกระฮิว โอ้ยเริ่มเห็นเงาในห้องน้ำแล้วทุกคน เริ่มเห็นห้องน้ำละ เริ่มเห็นรูปร่างมาละ พอดีอีพ่อ อยู่นั่นด้วยอีพ่อกำลังก่อนก็เลยว่าจะมาถ่ายดูคนเบิ่ง แต่ว่าอีพ่อน่าจะสาวก่อนแหละ อีพ่อก่อได้ประมาณไม่หนึ่งอีพ่อว่าสิก็บอกว่าเอ้ยไปถ่าย เอฟ ซี ดูสิ น้องตุ๊กก็เลยจะมาถ่าย เมื่อย มาถึงแล้วนะคะ จริงๆแล้วเส้นทางมาคือเส้นทางนี้ แต่น้องตุ๊กไม่อยากเอารถลงขี้ตมนะคะ ไม่อยากให้รถมัน เปื้อนหนัก เปลืองเงินเอาไปล้างล้างเองที่บ้านก็ไม่สะอาด โอ้โหลมแรงมากเลยอะลมเย็นจ้อยๆเลย เข้ามาถึงสวนยางแล้ว ใบยางเต็ม ทุกคนค่ะ ถ้ากล้องมันสั่นทำให้ทุกคนเวียนหัวน้องตุ๊กก็ต้องกราบขอโทษด้วยนะคะ อันนี้จะเป็น เป่าขี้สาย อีพ่อมันก็ <laughs> เบิ่งเพฮัดเอลอยู่นะคะ อ่ะพ่ออีพ่อเทอันท่อมคุ้มเหรอวะ อีพ่อเทท่มมาดิ ถ้ามาเทท่มแล้ววะบ่ เด้ เอาที่ดิเบเดี๋ยวท่ม มันนี่กรอได้เยอะอีพ่อก็มาจากมืออะไรนะ
แล้วแล้ว
แล้วอะไรบ่นี่
พื้นเทพื้น
คือเทพื้นในห้องน้ำเนาะ
เทพื้นในห้องน้ำหมดแล้ว เหลือ ใส่ประตูกับหลังคา
ใส่ประตูกับหลังคา นี่ห้อง ส้วม ตักตักสูงสูงโดนใจบงสิวดุ อันนี้เอาไว้ฮะ แมนเอารถจอดไว้ทางคันเด เจ้าได้ฝุ่นทำไว้อยากเอามาทางพี่มีขี้ตุ่ม มันก็ไม่ได้ไกลจากเถียงเนาะ โอ้บันนี้ก็จะได้สะดวกสบายในการ บ่ท่าไปอันใส่ปุ๋ยให้ป้าแล้วเนาะ ใส่ปุ๋ยให้ต้นยางเอาบันนี้ <laughs> ทุกคนน่าจะตีความหมายออกอยู่นะ ห้องน้ำอีพ่อในวันนี้ว้าว ยางนี่เดือนใดเปิดพอ
เออเบิ่งใบแก้แหละ
ไปแก้บ่ ถ้ามันแก้กันในนึงวะ
ไปปลายเดือนสิ้นเดือน
น่าจะสิ้นสิ้นเดือนเนาะ จึงค่อยเปิดมันเนาะ อืม ห้องน้ำอีพ่อ สิประมาณนี้ทุกคน ในประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวน่าจะถ่ายรูปไว้นิดนึงนะ ถ่ายรูปเก็บไว้ ถ้าอีพ่อเพิ่นแต่งตัวบุสุภาพน้องตุ๊กก็ต้องขอโทษด้วยนะคะเพราะว่า ชีวิตบ้านๆไม่ได้แบบแต่งตัวในที่แบบมีคนเยอะๆก็อีกแบบแต่ว่าอันนี้อีพ่อแบบเพิ่นก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเลยนะแต่งตัวก็จะแบบ เป็นอีกแบบนะคะทุกคน ถ้ามันเป็นภาพลักษณ์ที่ไม่สวยก็ต้องกราบขอโทษแทนพ่อด้วยนะคะ อยากไปเที่ยว อยากไปเที่ยวจังหวัดอุดรและก็สกล อยากไปเที่ยว ทุกๆที่ <laughs> ทุกๆที่ที่เป็นประเทศไทยเลยอยากไปเที่ยวมากๆเลยแหละทุกคน อันนี้ก็มาล้างมือ ย่างมาหลายจ้ะอยากล้างมือ มื้อนี้อีพ่อบได ตอนมื้อนี้พ่อมากินข้าวสวยอยู่นาอีแม่แต่งกินให้พ่อมากินข้าวสวยอยู่นาเลยเนาะ พ่อผมบ่ได้กลับไปกินข้าวอยู่เฮือนเลยตอนสวยจ้ะอีพ่ออาบน้ำอยู่นาแล้วเลยพ่อก็สิมากินข้าวแลงอยู่เฮือนเนาะ เป็นยังไงทุกคนชีวิตของพ่อน้องตุ๊กและกันน้องตุ๊กน้องตุ๊กก็เลิกเจ้าเรียนมา เวลาจะเห็นคลิป ก็ไม่มี แถม คลิปก็ไม่ได้ไปไหน ใส่แต่ชุดนักเรียนเนาะก็ต้องอดดูกันไปก่อนนะคะทุกคนเอาไว้ช่วงปิดเทอม เออลืมไปว่าปีนี้ไม่ได้ทิปไม่ได้ปิดเลยน่าจะจบม เจ็ดเลยแหละทุกคน ส่วนนี้พ่อเป็นกะคุณ ข้อแครกข้อแครกในการ ทำห้องน้ำนะคะ พ่อบอกว่าพ่ออาบน้ำแล้วพ่อก็สิเมือพ่อยังบ่ทันพักผ่อนเพราะว่ามื้อนี้พ่อให้เวียกมือมือเลยพ่อยังบ่ได้พักผ่อน มื้อนี้พ่อขี้ยางแล้วพ่อก็เฮ็ดเวียกเลยเพราะว่าขี้ยางมันเป็นยางตัวนั้นเป็นยางรับจ้างอยู่ส่วนกองพู้นเนาะเป็นยางของเอลี่นั่นเอง ถ้า เอฟ ซี มาก็ให้ เอฟ ซี นอนนี่แหละ เลือกเอาทุกคนว่าจะมาไหมจะมาหาน้องตุ๊กไหมนี่ น้องตุ๊กจะให้นอนนี่แหละ นอนกับพ่อไงจะได้สวีกับธรรมชาติไง มาล่องซานนี่มันธรรมชาติจริงๆนะคะทุกคนถามการแต่งอยู่แต่งกินก็ไม่ได้ทันสมัยนะคะทุกคนไม่ได้มีถ้าคนเอามีเงินก็จะมีเตาอบไว้อะไรนานาที่แบบมันทันสมัยแต่ว่าสำหรับครอบครัวน้องตุ๊กเองนะคะแบบดั้งเดิมมากนะคะอะไรก็ดั้งเดิมดั้งเดิมเนาะ มันธรรมชาติร่มเย็นเป็นตาจริงๆพุ่นอีพ่อยืนเบิ่งห้องน้ำอยู่ ต้องเมื่อเมื่ออื่นอีพ่อสิใส่ประตูเทพื้นแล้วก็ เฮ็ดอันอันอันหลังคามันอีกเนาะ เดี๋ยวตุ๊กก็สิเหมือก่อนอีพอเลยเพราะว่ากะตั้งมาให้ทุกคนเบิ่งให้ทุกคนได้เห็นนำกันนี่แหละเนาะ ไป พ่อสิกลับเลยเด้พ่อ พ่อก็เมื่อการโรด ห้องน้ำกะโอ้ยงาม พอรู้สึกว่าตั้งแต่อีพ่อก่อดินบล็อกมารู้สึกว่าข้างนี้แหละอีพ่อก็งามที่สุดนะ อันนี้ไม่ได้ย่องนะแล้วก็ที่ผ่านมาไม่ใช่ว่ามันไม่สวยนะมันก็โอเคแต่ว่าครั้งนี้น่ะก่องามที่สุดแล้วพอ
พอใช้เวลาโดนใจเย็นนั่น
เพราะว่าเขาบ่ได้ใส่เศร้าเนาะ เขาดังขึ้นไปเองเลย
ใจ มันบ่มีเสาดิ
เขาก็ดังขึ้นไปเองเลยบ่ อืม
ก็ คันเอาก็บ่ดีมันบ่อยู่เด้มันเอาบ่บ่มีเสาเด้
แม่นเจ้า อืม ว่าเสียงเลยไหมเนาะ โอ้บัดนี้เวลาเข้าห้องน้ำก็สบายแล้วเนาะ เจ็บท้องท้าย แลบเข้ามาห้องน้ำโอเคพ่อเดี๋ยวเรากลับบ้านกันเด้อ คือจริงๆแล้วนะคะน้องตุ๊กเองก็พูดภาษาอีสานได้นะคะแต่พูดไม่เก่ง แต่พูดไม่เก่งนะคะทุกคน อืมภาษาอีสานต้องว่า พ่อ สิกลับบ้านละเด้ จังไดล่ะ แต่ว่า ต้องมีอีกคนไหมทุกคนต้องมีอีกคนที่ยืนคุยกับเราเป็นภาษาอีสานเราถึงจะสามารถพูดอีสาน ออกได้นะคะถ้าไม่มีใครพูดอีสานกับเรามีแต่เราพูดคนเดียวอ่ะ อันนี้อ่ะพูดไม่ได้แปลไม่ออก โอ้บองสิวดูสิวที่แก้มแดงตลอดเลยนะคะ แดงตลอดเลยแก้มน้องตุ๊ก แดงแดงใส่แมสยิ่งแดงเลยทุกคนเพราะแมสเถื่อกับแก้มแดงกันไปใหญ่เลยนะคะ ลมมันเย็นเย็น เย็นสุดๆแหละ ป๊าดไข่มดส้ม อยู่นำใบยางที่พ่อเพิ่นอาบน้ำอยู่นำซางอะไรนี่ ป๊าดไข่มดส้มเดี๋ยวมื้อหน้ามาเอาไข่มดส้มทุกคน เดี๋ยว สาวตุ๊กนะคะจะพาทุกคนมาเอาไข่มดส้ม ป๊าดใบยางสุดนี้รู้สึกว่ามันคมขนาดเลยเนาะ คมสุดๆเลยเนาะ นี่อู้ลมเย็น ไปค่ะทุกคนกลับบ้านกัน โอ้ ลมมันแรงมากเลยนะคะเนี่ย มันพัดเอาหน้าข้าพเจ้าผมปกหน้าข้าพเจ้า ฮะ ใส่ อุ้ยทุกคนลืมเบิ่งไก่อันนั้นเป็นไก่ที่พ่อมันซื้อมาเป็นแม่พันธุ์ นี่ไก่ขาวไก่ไก่แม่สองตัว สามตัวไก่ผู้สองตัวตัวงามอีก เป็นไก่ตีนะคะทุกคนสองตัวนั้น คือจริงๆแล้วพ่อเป็นคนชอบเลี้ยงไก่ตีเพราะว่าอีพ่อบอกว่าตอนอีพ่ออยู่ไทยนะทุกคนอีพ่อเพิ่งก็เลี้ยงไก่ตีเนาะแล้วก็ไปตีไก่ในสังเวียน น้องตุ๊กก็ชอบนะคะทุกคน ชอบตีไก่ชอบไก่ตีอกกินอะไรดีนะ โอ้ลมเย็น มันเป็นธรรมชาติมากๆเลยแหละทุกคน นี่ อุ้ยลมพัดจอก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 พูดแล้วเนาะ หลัง หลังมันส่วนยางกุ๊กกิ๊กก็จะเป็นแม่น้ำสาร อืม ฮะลมมันเย็นมาก ลมมันเย็นสบายใจดีนะคะ ก็โอเคนะคะทุกคน เดี๋ยวพักพักผ่อนก่อน โอ้ นี่ นี่เราโง่หรือเปล่าทุกคนกระเจี๊ยฟาดหัวตัวเอง เย็นสบายสูงมากเลยนะคะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ลาทุกคนไปก่อนเด้อ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะแล้วก็กดแชร์นะคะกด subscribe ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ทุกทำคลิปต่อไปเด้อ คลิปนี้ก็บรรยากาศที่นานะคะทุกคนมาฝากทุกคนแล้วก็มาดูว่า พ่อเข้าไปถึงไหนแล้วนะคะคือน้องตุ๊กอยากจะบอกว่าพ่อเป็นคนสู้ชีวิตมากๆเลยนะคะเพราะว่า พ่อทำทุกอย่างด้วยตัวเองเนี่ยค่ะทุกคนพ่อยอมรับว่าต้องถูกยอมรับเลยว่าพ่อเขาเก่งมากทุกคนเก่งจริงๆเลยเนาะเขาทำด้วยตัวเองเลยแบบทุกสิ่งทุกอย่างอะไม่ต้องแบบอาศัยเมียหรือว่าไม่ต้องอาศัยลูกมาช่วยอะไรเลยคือ จริงแล้วก็อยากมาช่วยแต่บ้านตัวเองก็ต้องไปเรียนเนาะแต่ว่าพ่อเองก็ไม่ได้ว่าอะไรด้วยพ่อก็ทำเองทุกอย่างขอยอมรับเลยว่าพ่อต้องเก่งมากนะคะทุกคน ถ้าคนไทย อย่างแบบเป็นแบบพ่อนี่คือ สุดยอดเลยแหละสุดยอดจริงๆทุกคน แต่ว่าก็ยังว่าเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นคนประเทศไหน ก็มีจุดดีต่างกันแล้วก็มีจุดไม่ดีเหมือนกัน อืมนั่นแหละเฟี้ยวมากเลยคำพูดนี้ ฮ่า คือน้องตุ๊กปลื้มในพ่อตัวเองมากเลยทุกคนแล้วก็ภาคภูมิใจมากที่มีพ่อ อ่าได้เกิดมาก็ได้มีพ่อเป็นคนไทยด้วยนะคะ ได้รู้จักฮีตคองประเพณีของไทยซึ่งพ่อเองก็เล่าให้ฟังอยู่แล้วก็ได้รู้จักอะไรหลายๆอย่างเกี่ยวกับประเทศไทยนะคะก็เป็นอะไรที่ทำให้เราปลาบปลื้มมากเลยนะคะ ดีใจแหละทุกคนที่แบบ พ่อเขาเองก็เป็นคนไทยแล้วก็เป็นคนดีด้วยซึ่งดูแลครอบครัวได้ดีมาก ไม่ให้ครอบครัวตกบกพร่องถึงแม้ว่า ในยามลำบากพ่อกับแม่น้องตัวเองก็เข้าใจกันแล้วก็สู้มาด้วยกันมาโดยตลอด ยอมรับเลยว่าพ่อเป็นคนเก่งมาก สามารถดูแลครอบครัวได้เก่งมากจริงๆนะทุกคน อันนี้ไม่ได้สมพ่อตัวเองนะนี่คือเอาเรื่องจริงมาพูดรัวๆเลยแหละทุกคนไม่ได้จะโม้แล้วก็ไม่ได้จะอันอื่นแต่อย่างใดพูดความจริงมาทั้งหมดแหละ รักพ่อมากทุกคน รักมากๆด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ลาทุกคนไปก่อนเด้อเดี๋ยวลาไปพร้อมกับบรรยากาศที่แบบ เห็นไหมทุกคนถ้าใช้กล้องหน้านะคะทุกคนมันก็จะเห็นสภาพชัดเจนมากแต่ถ้าใช้กล้องหลังนะคะทุกคนมันไม่เห็นภาพความชัดเจนเท่าไหร่นะคะ นี่ โอ้ my god บรรยากาศมันเลิศมากเดี๋ยวลาทุกคนไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย ซึ่งมันสูงชันมากเลยค่ะทุกคน โอ้โอ้ พี่ขายิ่งเล่ยิ่งดำอยู่ด้วยทำไมต้องทำร้ายจิตใจกับขาฉันอย่างนี้นะ ดูที่ปีนของเรา มันนะช่างโหดร้ายเหลือเกินน้องตุ๊กเองก็อยากให้ทุกคนได้ดูนะคะว่าเส้นทางมานาของน้องตุ๊กว่ามันสวยขนาดไหนคือบอกเลยว่ามันเลิศมากเลยนะคะซึ่งใครจะมาเที่ยวร้องซานะคะทุกคนก็อยากให้ทุกคนมาสัมผัสกับขี้ตมนะคะทุกคนว่ามันมีความรู้สึกยังไงนะคะลองเอารถขี่ดูนะคะสาเหตุที่ อ่า เราตีนเราเปื้อนหรือว่าสาเหตุที่เราเปื้อนๆตอนกลับจากนานะคะก็เบิ่งเส้นทางก่อนนะคะทุกคนถึงฤดูฝนที่ไรนะคะทุกคนถึงเวลาฝนตกที่ไรนะคะเส้นทางเราก็จะสวยสดงดงามแบบนี้แหละซึ่งมันไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครนะคะทุกคนดูเอานะคะทุกคนดูน้ำสีมันเหมือนสีกาแฟเลยนะคะทุกคน สีโอมันตินมากเลยนะคะนี่ อันนี้เส้นทางไปนาของเรานะคะทุกคนก็เป็นบวกเป็นรุ้มเป็นรุ้มเป็นรุ้มไปนะคะทุกคน แล้วพอพอ พอไปถึงบ้านนะคะ ก็มีคนทักถามว่าอีทำไมตีนเปื้อนจังโอ้กรุณาดูเส้นทางไปนาเราด้วยค่ะว่ามันสวยสดงดงามขนาดไหนนะคะ อยากให้คนนั้นมาดูจังเลยค่ะ นี่ค่ะ ดูค่ะ สวยมาก คนดูค่ะว่ามันคือตัวอะไรอุ้ยมันน่ากลัวอยู่เด้นี่ เหมือนอีโบ้งเลยทุกคนแต่ว่ามันไม่ใช่นะคะ ทุกคนนี่ อันนี้ก็เป็นหมากมันที่ยังไม่ทันได้สุกนะคะ แต่ถ้ามันแก่มาแล้วก็จะเป็นแบบนี้แหละ แต่คนฟุยๆนะคะ ทุกคน นี่ ก็ขอบอกเลยว่า เออน้ำปะคะ มันก็สวยแล้วก็น่ารักดีนะคะ นี่อุ้ยมันน่ารักดีทุกคน เดี๋ยวเรากลับบ้านกันค่ะ เอาไปให้น้องไทเกอร์ดูด้วยนะคะเนี่ย ส่วนขนมันสวยและน่ารักมากเลยทุกคน นี่อุ้ย เราออกมาได้ด้วยแหละ นี่ สวยอ่ะทุกคน ถ้าเอาปักที่หูนี่จะน่ารักเลยนะนี่ งาม น่ารักครับ